กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุปูสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาหาหน่อไม้คือเก่าคือเดิมเนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้กับเฒ่าแม่ หน่อไม้เผาหน่อไม้อันปอกเนาะ
แมน
หากระได หลายเติบพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุภูสุคนเนาะพี่น้อง ผมพ่อก็บ่ต่ายคือเก่าพี่น้องเลย มาหาเกาะหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
อ้าวเกือบถือหัวตัวเอง ปอดโต หนอบักใหญ่
ให้ทำแม่เป็นตากล้องให้พี่น้องเลย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห ยังไง
แม่
ได้บุญยาวครับพี่น้องเลยตัวนี้
พอดีเลยจำนะ
นี่พี่น้อง นี่ หน่อใหญ่ๆงามเลยเนาะ หน่อไม้เหี่ยวพี่น้องเลย ถ้าแม่เป็นผู้สอนพี่น้องเอ้ยอุ้ยแมงยังวะ อะไรดี ชอบมาพี่น้อง น้องชันติบนมาบ่ได้มีตากล้องพี่น้องเอ้ยถ้าแม่เป็นตากล้องให้ ไป มาหาเกาะหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอาไปเห็ดหน่อไม้ผงไปเห็ดหน่อไม้เผาเนาะ มื้อนี้น้องชาติบ่มาพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮาสองคน เลยบ่มีตากล้องให้ตาแม่เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย
กำลังเกาะอ๋อ
หน่อไม้เหี่ยวพี่น้องเอ้ย
แต่น้อยใหญ่พี่น้องเอ้ย
ยอดเลยพี่น้อง ให้เท่าแม่ชมเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้เนาะ ก้อนนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่เอาบุระ นี่ ตกก็มันบ่ลงเนาะมันคาน้ำมัน ตัวใดมันบ่ได้ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เลยพี่น้อง ไป ตอนนี้กำลังสอบมาพี่น้องเอ้ย ก็แล้วเลยเนาะ อ๋อเถอะพี่น้องเอ้ยหน่อแดงจึงคืกอยู่เนาะ อืมถ้าแม่สิออกลงเองได้พี่น้องเอ้ยถ้าแม่สิเกาะเองว่ะ อืมว่าเป็นผู้ถือกระสอบเนาะ ฮึดตัวพี่ตัวนี้แม่ นี่พี่น้อง โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยหน่อใหญ่ขนาดเลย แดงจึงคืกอยู่ โอ้ถ้าแม่กำลังสิเกาะ เฮ็ด อุ้ยอุ้ย เฮ้ยจ้า ปู โอ้ขันระวังบดีตกใส่คนได้พี่น้องตกใส่ตัวเองเนาะ อืมเอาอีกแล้วพี่น้องอืม ทำแม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถนัดเป็นตากล้องเลย เป็นผู้เกาะให้แทน <laughs> เป็นผู้เกาะแทนเพิ่นว่า อืม พูดตัวน่ะแม่ทางหลัง ได้บ่ เอาบ่ มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย มีจะหยอดงามเนาะ บรรยากาศเป็นคึบๆ โอ้ ไปพอแหละ อืมบ้านนี้ก็เผาพี่น้องเลย หน่อไม้กะ เจ้าแม่กำลังเผาเนาะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเลย อืม
บ่าวต่ายเป็นผู้เกาะพี่น้องเลย
หลายขนาดเลยพี่น้อง ผลงาน มาหาเอาหน่อไม้อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย บรรยากาศยามเที่ยงเนาะ ทำแม่กำลังเผาแต่ว่าไฟมันยังลุกบ่แห้งเนาะ นี่ทางนี้ก็เรียนเลยสวยพี่น้องเลย โอ้ มีแต่หน่อยใหญ่เลยพี่น้องเลย อันนี้คือหน่อไม้ไผ่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่มีขนบ่มีคายหลายเนาะ มีแต่หน่อใหญ่หน่อมันก็สิเป็นกิ่งเกี้ยงขาวๆแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ๋อสิเป็นกิ่งเกี้ยงเนาะบ่มีบ่มีขนบ่มีหยังกาบมันสิเป็นสี แดงๆไปสิแหละพี่น้องตัวมันขึ้นเหี่ยวสูงเนาะ อันนี้คือไผ่ป่าเด้อพี่น้อง ลำมันสิมีหนามมีเป็นหนามเป็นหนามเนาะ เฒ่าแม่ไปกำลังเริ่มเผาพี่น้องเอ้ย ไฟกับห้ากระติดเนาะ ดังไฟขึ้นทำเรื่องปลูกก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้บ่าวต่ายไปเกาะมาอีกพี่น้องเอ้ยยังบ่พอ
หน่อยหาอีกเนาะ หาอีกก่อนที่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย
ลูกอีดอกมันกำลังติด ยังไม่ ยังไม่ใหญ่ติดแล้วค่ะ ติดแล้ว ติดไม่ใหญ่
อืม กำลังเผาพี่น้อง
จากจากหน่อไม้ดำจะมาเป็นหน่อไม้จากหน่อไม้แดงจะมาเป็นหน่อไม้ดำพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยสิผัดให้ นี่ครับ
มันสิลุกโพดแล้ว พอแล้วพอดี พอดีมันจังว่า ไหนก็ชุกไปไว้ ลุกแล้ว ต้องวีก็ได้
อืม พี่น้องเลยสุดยอดเลย ทำไมเป็นเห็ดลูนวืนทำเผางัวเลย
เอางัวแดงพี่น้องเอ้ย
น้องชันติบริมานำพี่น้องเลยมื้อนี้ น้องชันติครับเลี้ยงงัวเนาะ
นี่ มีใช้สิทธิ์จอยเลยพี่น้องเอ้ยมันถึงสติบอกมา
มากันสองคนสามคนพี่น้องเลย โอ้ได้ยินเสียงนกฮ้องอีก เสียงนกฮ้องปุ๊กปุ๊ก ไม่พี่เตใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเลือกเอาแต่ตัวใหญ่มาเนาะ
แมน อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเลือกเอา คันบ่มีปองขึ้นแล้วมันสิบ่ลุกมันสินานเลย ไม่เป็นน่ะหลาน
อืมกำลังเผาไปได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็เผาหนูนำ นี่ โอ้โห ได้หนูนำตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs>
หนูก็ได้สิ
หนูก็ได้ตัวหนึ่ง น้องหมาจัดการให้ได้ตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง อ้าย สุดยอดเลย หนูทองขาวพี่น้องเลย แต่เขาเผามันเขาเผามันอันน่ะ เหลืองอ่อยห้อยบัด ว่าหนูบ้านเฮามันอยู่ตามธรรมชาติพี่น้องเลย
มันอยู่ดงอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย
เป็นไรกัน อัน
มันบ่ได้อยู่ใน เดินในบ้านในเฮือน
แม่นได้
อยู่ไห่อยู่นามันกินหมากงอกหมากไม้พี่น้อง
อุ้ย เผาไปเหลืองๆเลยพี่น้อง ถอนขนออกแล้วแล้วก็เผาจากไฟเนาะ อืมทำแม่เห็นแล้วบัดนี้ เผาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย อ่าเธอจัดไฟให้แบบลุกวุ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สุกไปน้ำแน่เลยเนาะ
ลูกไว้น้ำเลยพี่น้อง
ถือว่าได้เผาได้ไปน้ำแน่หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย จัดไฟให้ทำแม่ อัน คักพี่น้องเอ้ย อืม ไปไปไป
ปีนแล้ว
โอ้ กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย
ปีนไปพูดรถละ
คือเผาข้าวหลามเลยพี่น้อง <laughs> คิดคิดเห็นตะกี้เผาบังข้าวหลามแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โต โอ้โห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  เต็มเลย อืม
เอาปกให้กูก่อนก็ได้ เอาไฟมันคืนไปมันจะสุกไว้
แน่ ตกลงน้ำเลย
ไฟบ่มาทางนี้ลมพัดไปทางนั้น
เบิ่งจัดไพ่ให้ก่อน
อืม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 
ตอนนี้ก็เผาไปได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิสำเร็จเลยพี่น้องเอ้ย ไฟกระลุกแห้งแห้งก็ตายวีให้ตายคุมให้
บ้านนี้ก็ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิแล้วแล้วนั่นแหละ
ยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะ
สี่นอหานอนั่นแหละ
เหลือสามสี่หน่อพี่น้องเอ้ย เอาแล้วก็จะสิได้เมื่อ น้องหมาก็มานำได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขี่รถไถมาเนาะ ขี่รถไถมาพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรทางมันเปื้อนหลายเนาะ ทางมันยากเลยขี่รถไถมาพี่น้องเอ้ย
ยางมอไซค์ก็ยางมอไซค์เจือกพี่น้องเอ้ย
อืม ทำไมได้หลายเติบ ตัวปอกแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่รถพุ่นเนาะ
แหมเป็นหนึ่งไว้กินน้ำแรงพี่น้องเอ้ย
โอ้โตมาฮอดแล้วจุดค่ำพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ปอกตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นหน่อไม้เผาเนาะ อันนี้คือหน่อไม้ปอกสดๆพี่น้องเอ้ยงามๆเนาะ
หน่อไม้เผาหน่อไม้บ่เผาก็มีพี่น้องเอ้ย
แต่ตัวนี้เป็นหน่อไม้เผาพี่น้องเอ้ย โอ้ตก จุดค่ำฝนตกพี่น้อง <laughs> ไปกับเฒ่าแม่เนาะ
อืม
เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิได้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปนี่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนเนาะบรรยากาศยามแลงแบบสิแหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮานี่กะ เหลือเพื่อพี่น้อง อืม โอ
ตัวปอก้ก็มีพี่น้องเอ้ย
โธ่ พี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเนาะผลงานถือว่าได้หลายเกินคาดเหมือนกัน
จะมาใหม่นี่ก็ต้องมา